สวัสดีครับมื้อนี้พามาชมฟาร์มไอ้ตากบครับ กำลังให้ อาหารงัวอยู่ โอ้นะฮั่มโอ้ รุ่นนี้บ่ให้มันใหญ่มันอ้วนกับโพดแล้วเว้ยครับ ละมั่งบักใหญ่ๆเลย เดี๋ยวพามารีวิวงัวงามเรา มาเบิ่งตัวนี้ก่อนครับ นี่แม่นางเพิ่นครับ ปีกว่าบ่เอากบตัวนี้ ปีกว่าแล้วเพิ่นว่า นี่ครับใหญ่ๆงามๆ ไปเบิ่งมันให้อาหารบ่นี่ โอ้ให้มันอ้วนสิว่าจังได๋แล้วนะเนาะรุ่นนี้
เอาสองสองพี่
สองครับ นี่ ว่างามเรา เบิ่งแม่นี่ครับหัวจะออกลูกไหม เนื้อหนัง หนอกเป็นหนอกครับพี่น้อง มันเจ้าหัวอาหารไปให้มันกิน ห้ามสอบหนึ่งอีกได้จักมือนี่เอากบนี่
3-4 มื้อ
3-4 มือครับห้ามสอบหนึ่งโอ้เราเลี้ยงงัวดีดีครับนี่ โอ้มันกินแต่เสียบเลย นี่ก็ลูกเพิ่นครับหัวตะออก
จะอ่ะ
ได้จักอาทิตย์ละนี่
อาทิตย์กว่า
ตัวนี้ 10 มื้อกว่า นี่เอ้ยเพิ่นครับ นั่นหนาเลยครับ นะ เปิดอยู่บ่ตัวนี้น่ะ
ฮะ
ขายอยู่บ่ตัวนี้
บ่
บ่ขายว่าซั่นเพิ่นว่า
ไม่เคยขาย
บางทีพาไปเบิ่งตัวข้างในโอ้แม่นั่นทั้งงามครับ โอ้ยดากมัน เป็นพี่น้อง โอ้นะ
มานี่
แม่นี่ก็สมแล้วครับแม่นางบ่นี่ แม่นาง สมยังเนี่ยเอากบนี่
ผมยังกันเหรอ
KF บ่ ผม KF68 ว่าซั่นครับ KF68 หรือ KF31 นี่ KF68 พี่น้องโอ้ ไงแม่นี่แดงครับ เนื้อหนัง นี่ กับแม่นาง โอ้ยาวครับแม่นี่ก็ได้ ไง ลูกหัวจะออก กินห้ำครับตัวละขั้นซ้ำหนึ่งครับผม เรื่องความอ้วนบ่ต้องเบิ่ง นี่แม่เพิ่นตัวนี้ก็ได้ โอ้แม่นี่งามงาม ควายเพิ่นก็มีเด้ครับนี่ เอ้ หนึ่งตัว สองตัวสามตัวครับควายอยู่นี่ เลี้ยงทั้งงัวทั้งควายครับ ไอ้มักก็มัดส้มเอาเด้อครับนี่ ตัวขายเพิ่นก็ขายคือกันครับ ลูกเพิ่นกำลังดื้อครับตัวนี้ นี่ มันก็นี่น้อยซื้อหยังก่อนนี่
เจ้า
ข้าวเจ้าครับอันด่างๆนี่ซื้อหยังนี่ <laughs> เบิ่งครับเบิ่งครับมันห่าวโอ้ง่วงงามครับคอกนี่ เนี่ยตัวคักๆนี่พี่น้องไปมักก็ได้ มาส้มเอาครับอยู่นี่ แม่นี่ก็ใหญ่ นะครับ น้องกระเดาฟาร์มเพิ่นว่าฟาร์มนี่ งามงามครับงาม ไง นะถ่ายมันตัวนี้ ถ่ายเบิ่งไกลๆครับพี่น้องใหญ่ๆงามๆ